เชื่อหรือไม่ กระต่ายฟักไข่ได้
นี่ครับ หลังจากที่ เออผ่านไปประมาณสองวัน ปรากฏว่ามีอยู่บางฟองครับดูนะครับ บางฟองเนี่ยจะมีมีร่องรอยของ รอยร้าวๆนะน่าจะใกล้ที่จะมีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มีอะไร มีอะไรลุกๆด้วย เฮ้ย เฮ้ยคุณแม่ อ๋อใบไม้ เฮ้ยมันเหมือนมีตัวอะไร ข้างในจะออกมา
เมื่อฟักไข่ได้จริงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยดีนะที่เราตั้งกล้องไม่ทันน่ะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้
สุดยอด
จะจะเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเราจะมีลูกเจี๊ยบเพิ่มเหรอเนี่ย
เจี๊ยบด้วยกระต่าย เฮ้ย
<laughs>
Oh no.